สวัสดีค่ะ ดร.ม้อยนะคะ วันนี้มามอบ 3 เทคนิคดีๆสำหรับการสร้างการตระหนักรู้ในตัวเองนะคะ เพราะการตระหนักรู้เป็น self awareness เป็นสิ่งที่สำคัญมากที่ จำเป็นในทุกวิถีจิตของชีวิตนะคะคำว่าวิถีจิตหมายความว่าทุกย่างก้าวในวิถีชีวิตของคุณ แล้วยังสำคัญในวิถีจิตที่อยู่ในจิตกับเจตสิกหรือจิตที่คุณเกิดดับเกิดดับกระพริบกระพริบตลอดเวลาสำคัญมากๆเพราะทุกสิ่งถูกสะสมในจิตของคุณตลอดเวลามันการเขาเรียกว่ามันเป็นระบบการกระพริบกระพริบนะคะดังนั้นทุกวินาทีทุกจิตถ้าคุณฝึกได้นะคะมันจะสามารถ เป็นการเสริมสร้างอริยทรัพย์เป็นการสร้างพื้นที่การตลาดภายในสู่ภายนอกในภพต่อไปได้เลยนะคะการตระหนักรู้แล้วนอกจากในภพนี้เองมันจะทำให้คุณสามารถมีสติ ตัดสินหรือรองรับ อารมณ์ตัวเองหรือจัดการอารมณ์ตัวเองในสถานการณ์ต่างๆได้อย่างแยบยลและสวยงามนะคะดังนั้นการตระหนักรู้เป็นสิ่งที่ไม่ว่าทุกคนในโลกใบนี้นะคะทุกประเทศทุกชาติฝึกฝนกันแต่ฝึกฝนในวิถีชีวิตของเขาฝึกฝนตามวัฒนธรรมของเขาฝึกฝนตามความเชื่อของเขาทุกคนมีรูปแบบแพทเทิร์นแต่สุดท้ายตั้งใจเพื่อที่จะเกิดการตระหนักรู้และการตระหนักรู้นี้จะเป็นสิ่งที่นำพาให้คุณสามารถเดินทางเข้าไปรู้จักตัวคุณอย่างชัดเจนเดินทางเข้าไปหาคุณหรือเข้าไปรู้ว่าจริงๆภูเขาใต้น้ำแข็งคืออะไรเหมือนที่ฉันมีภาพฟูจินะภูเขาฟูจิครั้งเพื่อการเดินทางเข้าไปใต้ภูเขาน้ำแข็งของคุณว่าคุณเจออะไรบ้างและคืออะไรซึ่งดิฉันเขียนเยอะมากในหนังสือเล่มนี้นะคะการตลาดภายในสู่ภายนอกด้วยจิตชาญฉลาดเรื่องภูเขาน้ำแข็งอย่างมากมายในการหยิบจับภูเขาน้ำแข็ง มาใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะเพื่อจะกลับลำภูเขาน้ำแข็งนะคะเรามาดูเทคนิคก่อนนะคะซึ่งในเล่มนี้ก็มี self awareness นะคะการฝึกใช้ self awareness แล้วก็การฝึกฝน self awareness ในตัวคุณให้มันทรงพลังนะคะแล้วก็มาใช้ในบริบทได้ เขาเรียกว่าเทคนิคข้อที่1คืออะไรเทคนิคข้อที่1คือ การ ให้ คุณทันกับความรู้สึกหรืออารมณ์ที่เกิดขึ้นนะคะให้ทันกับความรู้สึกอารมณ์ที่เกิดขึ้นเป็นยังไงไม่ว่าคุณรู้สึกอารมณ์อย่างไรโกรธดีใจเสียใจหรือโมโหหรือหงุดหงิดอะไรก็ตามที่มันขุ่นมัวก็ขอให้รู้ว่ามันขุ่นมัวที่มันดีใจก็ขอรู้ว่าดีใจที่มันเสียใจก็ว่ามันรู้เสียใจณเบื้องต้นต้องรู้ก่อนถ้าไม่รู้สิ่งนี้มันจะนำพาสิ่งอื่นเข้ามาเป็นเพื่อนเพราะอารมณ์ที่โดยเฉพาะอารมณ์เชิงลบมันจะถูกดึงอย่างรวดเร็วเหมือนแขกเขาเรียกว่าพาแขกเข้าบ้านเราบ้านกายของเรานะคะที่เราเป็นเจ้าของบ้านมันจะถูกดึงด้วยความคิดจอและความคิดต่างๆเข้ามามากมายจนกระทั่ง ความคิดลบหรือความคิดอื่นๆที่เป็นอารมณ์ลบมันครองบ้านคุณมันเป็นเจ้าของบ้านแทนบ้านของความเบิกบานบ้านของหัวใจของความเบิกบานนะคะนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นดังนั้นให้รู้ก่อนว่าตอนนี้รู้สึกอารมณ์อะไรดิฉันไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยถ้าโกรธแล้วให้บอกว่าไม่โกรธ no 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 โกรธก็รู้ว่าโกรธ เกลียดก็เกลียด รักก็รักชอบก็ชอบ หรือทุกข์ก็ทุกข์ให้รู้ก่อนพอรู้ปุ๊บมันเป็นจุดสตาร์ทของความมีสติกลับเข้ามาว่ะตอนนี้ทุกข์อยู่ตอนนี้โกรธอยู่ว่ะเอาละพอเรารู้ตรงนี้ปุ๊บตรงนี้ปุ๊บอารมณ์กับความคิดมันเริ่มค่อยๆแยกเดิมมันจะกันเป็นพวงแล้วมันจะไปด้วยกันอย่างงงงวยมากๆนะคะแต่ถ้าคุณรู้มันจะเป็นการ ให้คุณเข้าใจว่ามันมีสิ่งนี้แล้วตัวเราเองเนี่ยจะเป็นคนที่ค่อยๆเอ๊ะจะขยับถอยออกยังไงเราจะจัดการในการที่จะย้ายฐานยังไงเราจะจัดการที่จะระบายอารมณ์นี้อย่างไรเราจะจัดการอะไรกับบริบทตรงนี้มีเทคนิคมากมายอยู่ในหนังสือเล่มนี้นะคะ หนังสือเล่มนี้ที่ฉันมีเขียนเอาไว้นะคะเทคนิคนะคะแล้วก็ในเล่มนี้เช่นเดียวกันมีชื่อดังใจไม่ต้องไปรำคาญมีเขียนเทคนิคการย้ายฐานนะคะอยู่ในฐานอารมณ์นะคะวิธีการย้ายฐานถ้าคุณรู้สึกอย่างนี้จัดการยังไงนะคะดังนั้นให้คุณจัดการให้ได้ก่อนให้คุณมีโทมิเตอร์ส่วนตัวในการที่จะจัดการเขาเรียกว่า อารมณ์ของคุณให้รู้ว่าตอนนี้มีอารมณ์มีความรู้สึกอย่างไรก่อนถ้าคุณรู้จุดนี้ปุ๊บนี่คือจุดสตาร์ทที่สำคัญมากๆนะคะในการที่จะทำให้คุณสามารถที่จะเกิดการตระหนักรู้นะคะหลายเรื่องหลายราวที่เราฝึกสติฝึกนั่งสมาธิเพื่อเราจะมีจุดนี้ให้รู้เท่าทันอารมณ์ที่เปลี่ยนไปเพราะบางครั้งในบางเรื่องที่มีเรื่องราวที่รุนแรงและกระทบเราอารมณ์เราไปเร็วมากพอมันไปแล้วมันจะไปเลยเพราะมันเร็วมากๆนะคะนี่คือเคล็ดลับข้อที่1นะคะให้ฝึกตรงนี้ฝึกว่า recheck เหมือนเราติ๊ก checklist กับตัวเองว่าเฮ้ยรู้สึกอารมณ์ยังไงนะคะนี่คือข้อที่1ข้อที่2ข้อที่2ให้ขอบคุณทำไมต้องขอบคุณเราจะถอยออกเลยไหม คนเรานะจ๊ะ พูดจริงๆเอาตามความเป็นจริงเราไม่ทันเวลาเราเกิดอารมณ์เราไม่ทันให้ขอบคุณขอบคุณ นึกได้คิดได้ว่ามีตรงนี้ไม่ต้องขอบคุณแบบที่มันเบ้อกว่านี้เพราะบางครั้งในอารมณ์ที่ดิ่งจริงๆมันไม่ทันจริงๆนี่เอาตามแฟกต์ของความจริงที่เกิดขึ้น แค่รู้ว่าเฮ้ยขอบคุณเรารู้สึกแล้วตอนนี้ถ้าไม่สามารถที่จะควบคุมได้ เราอาจจะมุฟโดยใช้ ลงมาที่ฐานกายเดินออกจากตรงนั้นก่อนถ้าเดินได้หรือไปล้างหน้าล้างตาหรือไปทานน้ำหรือกินอะไรก็ได้เพื่อจะจัดการเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะคะนั่นหมายความว่าคุณต้องมีข้อที่1แล้วก็มีข้อที่2ขอบคุณขอบคุณเพื่อจะดึงกำลังใจคุณกลับมาขอบคุณเพื่อจะดึงพลังบวกกลับเข้าตัวคุณในการจัดการให้มันแบบว่าตบตบตบให้มันอย่าไปไกลให้อยู่แค่เขาเรียกว่าอยู่ระดับกลางๆก็ยังดีนะคะข้อที่2จำเป็นที่จะมาจัดการสิ่งที่เกิดขึ้นในหัวใจของเรานะคะเขาเรียกว่าเป็นการเตรียมความพร้อมที่เราจะไปที่ไหนเป็นการเตรียมความพร้อมการขอบคุณคือการเตรียมความพร้อมเหมือนที่ฉันตอนนี้นั่งอยู่ข้างหลังเป็นวิว ภูเขาฟูจิใช่ไหมเขารู้สึกหนาวก็ต้องใส่สูทเป็นการเตรียมความพร้อมรับความหนาวจากบรรยากาศในภาพนะคะนี่คือสิ่งที่เขาเรียกว่าการเตรียมความพร้อมนะคะคือข้อที่2นะคะ ข้อที่2เป็นการที่เขาเรียกว่า จัดการขอบคุณคือการเตรียมความพร้อมนะคะแล้วเทคนิคข้อที่3คืออะไรเทคนิคข้อที่3ให้ กลับเข้าไปตั้งคำถาม self coach กับตัวเองว่าไอ้ที่โกรธอะมันโกรธเรื่องอะไรโกรธเพราะมันขัดใจใช่ไหมโกรธที่ไม่ได้ดั่งใจใช่ไหมโกรธที่มันพูดไม่เข้าหูใช่ไหมโกรธที่มันไม่มีกาลเทศะใช่ไหม สำคัญนะคะการตั้งคำถามสำคัญนะคะคนที่เก่งมากๆทุกคนคนที่ประสบความสำเร็จเขาจะใช้การตั้งคำถามเพราะการตั้งคำถามจะเป็นหนึ่งจุดที่เป็นตัวเทอร์โมสแตทที่ตัดให้คุณเป็นสติแล้วจะทำให้คุณได้ฉุกคิดว่าเฮ้ยจริงๆเหตุคืออะไรบางทีมันเกิดจากความคาดหวังของคุณบางทีมันเกิดจากความเขาเรียกว่า ความหวังดีเกินไปแล้วไม่ได้ผลตามต้องการหรือบางอย่างมันเกิดจากการที่ว่าเฮ้ยไม่ได้ดั่งใจเลย มันทุกอย่างมันอยู่ที่ภูเขาน้ำแข็งคุณทั้งหมดซึ่งดิฉันเลยเขียนไว้เยอะมากในเล่มนี้เกี่ยวกับภูเขาน้ำแข็งนะคะมีภูเขาน้ำแข็งหลายลูกในเล่มนี้ที่คุณ แบกอยู่หยิบจับกลับมาใช้มาบริหารให้มันกลายเป็นภูเขาที่สวยงามเหมือนดังภูเขาที่อยู่ดิฉันด้านหลังนี้ให้มันสวยงามแล้วมันสามารถเป็นที่พักผ่อนและมีความสุขได้ดังนั้นข้อที่3สำคัญมากๆเช่นเดียวกันในการที่เข้าไปค้นหาเหตุถ้าในหลักพุทธเรียกว่าอริยสัจสี่นะคะทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเป็นการนำพาค้นหาเหตุถ้าคุณทำอย่างนี้บ่อยๆบ่อยๆล่องจิตล่องใจของคุณจะมั่นคงในเรื่องนี้แล้วก็เมื่ออะไรเกิดขึ้นตัวสติหรือตัวเทอร์โมสแตทจะตัดเร็วขึ้นนะคะนี่คือสิ่งที่สามารถทำได้และทำได้เลยอยู่แค่คุณลงมือแล้วยังคุณพร้อมหรือยังและคุณลงมือฝึกฝนมันต่อเนื่องหรือเปล่านะคะนี่คือสุดยอดเคล็ดลับซ่อนอยู่ใน 3-4 คำที่กล่าวมาทั้งหมดนะคะซึ่งดิฉันสอนเป็น keyword สำคัญในคอร์สการตลาดภายในสู่ภายนอกด้วยจิตชาญฉลาดนะคะแล้วก็สอนในคอร์สของปลูกไฟเกษียณเพราะปลูกไฟเกษียณก็จำเป็นต้องทำสิ่งนี้เช่นเดียวกันนะคะก็พบกันใหม่นะคะกับองค์ความรู้ดีๆในเพจดร.ม้อย ดร.Pantipa Chanate ใน Facebook Pantipa Chanate และใน TikTok ทุกวันนะคะจะมีข้อมูลความรู้คลิปดีๆ ให้ท่านผู้ฟังได้รับความรู้ได้ใน YouTube ก็จะมีนะคะ YouTube Dr.Pantipa Chanate นะคะสวัสดีค่ะ